รับดอกเบี้ยสูงนานกับบัญชีเงินฝากพิเศษ สิบ เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจากธนาคารกรุงศรีนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดแคมเปญกันก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ่านะครับฝากประจำนะครับพิเศษ สิบ เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงดอกอัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับรับดอกเบี้ยทุกเดือนฝากขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน เงื่อนไขการฝากประจำพิเศษ สิบ เดือน หนึ่ง นะครับสำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่เปิดบัญชีนะครับสำหรับบุคคลธรรมดาที่มีอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี ต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดานะครับหรือผู้ปกครองตามกฎหมาย สอง จำนวนเงินฝากในการเปิดบัญชีครั้งแรกและฝากครั้งต่อไปนะครับทุกครั้งต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาท สาม กรณีฝากเงินเพิ่มเติมต้องดำเนินการฝากที่สาขาของธนาคารกรุงศรีอยุธยาเท่านั้นไม่สามารถฝากผ่าน เค เอ็ม เอ กรุงศรีแอปหรือช่องทางอื่นของธนาคารได้แต่อย่างใด สี่ ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยประจำทุกเดือนหลังหักภาษีณที่จ่ายโดยจะจ่ายดอกเบี้ยณวันที่ตรงกับวันที่ฝากจนกว่าจะครบกำหนดระยะเวลาการฝากโดยธนาคารจะโอนดอกเบี้ยดังกล่าวข้างต้นเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์หรือบัญชีกระแสรายวันซึ่งได้แจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรไว้กับธนาคารตอนเปิดบัญชี ห้า ถ้าไม่ได้มีการถอนเงินหรือมีคำสั่งอย่างอื่นให้ถือว่าตกลงต่ออายุการฝากประจำนะครับประจำสามเดือนตามประเภทของลูกค้าโดยมีเงื่อนไขการฝากเงินและอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศที่ใช้บังคับอยู่ณวันที่ต่ออายุการฝากนั้น หก กรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดต้องถอนทั้งจำนวนของแต่ละยอดเงินฝากโดยหากเป็นการถอนเงินที่ได้ฝากไว้ไม่เกินสามเดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ยหรือผู้ฝากนะครับจะได้รับเงินต้นหลังหัก ดอกเบี้ยที่ได้รับไปแล้วก่อนหน้านะครับรวมภาษีรวมภาษีหักหน้าที่จ่ายทั้งนี้ผู้ฝากเงินสามารถขอคืนเงินภาษีหลังหักหน้าที่จ่ายนะครับที่กรมสรรพากรได้ หากเป็นการถอนเงินที่ฝากไว้นะครับตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปนับตั้งแต่วันฝากนะครับธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ณวันที่ฝากของยอดเงินฝากนั้นตามจำนวนไว้ที่วันที่ฝากจริงและผู้ฝากจะได้รับเงินต้นและดอกเบี้ยที่คำนวณได้ดังกล่าวหลังหักดอกเบี้ยของเงินฝากประจำพิเศษสิบเดือนที่ได้รับไปแล้วก่อนหน้านะครับรวมภาษีหักหน้าที่จ่ายทั้งนี้ผู้ฝากเงินสามารถขอคืนเงินภาษีหักหน้าที่จ่ายดังกล่าวได้จากที่กรมสรรพากรนะครับ เจ็ด ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขและวิธีการให้บริการโดยธนาคารจะแจ้งให้เจ้าของบัญชีทราบภายใต้หลักเกณฑ์ประกาศและระเบียบของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแปด บัญชีเงินฝากประจำพิเศษ สิบ เดือนไม่สามารถนำมาใช้เป็นหลักประกันสินเชื่อกับทางธนาคารได้นะครับ เก้า เงื่อนไขการได้รับสถานะกรุงศรี Exclusive และกรุงศรีพรามเป็นไปตามที่ธนาคารได้กำหนดเอาไว้นะครับนี่คือเงื่อนไขของฝากประจำพิเศษ สิบ เดือนนะก่อนจากกันนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนที่นี้ด้วยนะครับสามารถโทรติดต่อนะครับ หนึ่งห้ ห้าเจ็ดหก นะครับหรือเข้าไปที่สาขาในวันทำการจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดโมงครึ่งถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็สามารถที่จะไปได้หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงศรี ดอท คอม นะครับสามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับไปฝากกันนะก่อนจากกันนะครับแนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับการลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับจะน้อยไม่เยอะแต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นอัตราผลตอบแทนที่ทำได้มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับอาจจะได้ผลตอบแทนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับบางทีบางที่นะครับบางจุดการลงทุนนะครับบางตัวอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุนหนึ่งนะครับตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้นตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณหนึ่งปีนะครับไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ็บเป็นตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือหนึ่งความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับแต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ไม่ถึงปีแต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอ ไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูงอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่าหนึ่งปีแน่นอน แล้วก็แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะสภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมากอัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอจะหาได้นะครับต่อมานะครับหุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับหุ้นกู้เนี่ยเออไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของอาการลงทุนใน การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ แปดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ยผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีบางตอบแทนผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่ากิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลงเพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้นมันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดหนึ่งนะความเสี่ยงเนี่ยระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นหุ้นเลยก็ได้นะครับถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วและถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มัน work มันดีในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้นเท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยทั้งทั้งที่ได้รับตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขายนะขายก็ได้กำไรดีนะครับแต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยงมันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นเป็นหลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะแล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะมันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งและถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน หกเจ็ด เดือนก็มีมาแล้วนะครับ